เบิ่งแน่พี่น้องเกียหมาหมาก็บ่อยากขาวมานี่เกียหมาหมาก็บ่อยากกินข้าวเพื่อเกียข้าวมาทอดไข่นี่ค่ะทอดไข่กินกับข้าวสวยสงสัยกินบ่กินข้าวสวย เพิ่นบ่อยากกินเมื่อนทำเป็นเหมือนขาวมากิน มากินเดี๋ยวนี้นี่ มากินเลย กิน กิน ต้องกิน ขาว บักขาว กิน กินเดี๋ยวนี้ ขาว เบิ้งมานี่ขาว มากินซะก่อน ขาว ขาวไปไว้มากินทำเป็นเมินทำเป็นเมินเดี๋ยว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 ทำเป็นเมินของเสียบด้วยนี่ เอากิน เมินมาสิกินหรือบ่กินขาวสิกินหรือบ่กิน กิน ฮะ กิน ขาว เมินเมินเมินทำเป็นเมินทำเป็นเมินฮะกิน ขาว กินไหมหมาอันอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่จะเราเลี้ยงไว้บ่อยากกิน <laughs> บังคับให้มันกิน กิน ขาว เบิงไปแล้วสิไปใส่สิไปใส่ <laughs>
You see any cigarette butts over there?
แม่มึงเมินเมิน
He doesn't want that shit. It's not chicken. Where's my chicken?
นี่ย่างนี้แหละ
He knows what chicken is.
ไปละ บักห่านี่บ่สนใจเลย โอ้บ่จักของเสียบเงือดหลายอยากกินไก่บ่อยากกินไก่บ่ขาว